แฮมเบอร์เกอร์กินเป็นแฮมเบอร์เกอร์เลย
โอ้ โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ โอ้ย ว้า ฮึบ10 จานรวมๆแล้วนี่6 กิโลนะครับ9แล้วครับนี่คือ
กิโล 9แล้วค่ะ
คำนี้ ครับโอ้โห10แล้วครับ โอ้ย ข้าวเหนียว10 บาทนี่คำอย่างนี้
แฮมเบอร์เกอร์กินเป็นแฮมเบอร์เกอร์เลย
โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ โอ้โหว้าวไหมดิว้าวไหมดิ โอ้ย นี่องค์เขาลงไฟนอน โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้กองเชียร์หน่อยกองเชียร์โอ้ย37แล้วนะครับ37 จานแล้วครับผู้ชม ครับเหลืออีก11 จานนะครับตรงข้างหน้านี้จะครบ50
45 จาน
45 จานนะครับ 45 จานข้าวเหนียวอีก6แล้วนะครับผู้ชม น้ำซุปอีก2นะครับน้ำซุปก็ถ้วยหนึ่งก็ปลาเข้าเกือบครึ่งกิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรวมไม่ถึงสุดท้ายเราจะรวมให้ผู้ชมเห็นนะครับ โอ้ย
ไปอยู่บ้านยายนี่บัวหายไม่ต้องสงสัยใครเลยนะ
นี่ฮะ หรือว่าหัวใจนักสู้ครับผู้ชมครับ เหมือนเรากำลังเชียร์มวยคู่เอกอยู่นะตอนนี้นะ ฮะ คือชนะแน่แหละแต่ว่าจะน็อกหรือเปล่านะครับผู้ชม